สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ก็วันนี้นะฮะเรามาอยู่ในเกม Euro Truck Simulator สอง นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถเอ่อ Iveco นะฮะ HI-WAY นะครับ ก็เป็นสไตล์บราซิลนะครับ ก็หน้าเตี้ยนะครับ ตูดยกนะฮะ นี่ยกอย่างนี้เลย <laughs> แล้วก็มีช่วงล่างนี่ให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ตั้งแต่ สี่คูณสอง ไปถึง แปดคูณสี่ หรือเปล่า อ่ะ น่าจะใช่นะฮะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็เสาอากาศนะครับ สไตล์บราซิลนะครับ เช่นเคยนะครับ ถังน้ำมัน Red Bull นะครับ วันนี้ก็ใส่มอดล้อ ใส่มอด <laughs> ใส่มอดล้อมาด้วยนะครับเนาะ เครื่องยนต์ก็มีให้เลือกนะครับ ทั้งสองแบบนะครับ แล้วก็มีอยู่สองลิงก์นะครับ ในวันนี้ในการดาวน์โหลดนะครับอ๋อรถคันนี้สวยมากเลยคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ถูกใจผมมากเลยนะครับอ่ะวิธีดาวน์โหลดและติดตั้งก็ไปดูกันเลยนะครับนะฮะสำหรับคลิปนี้ไปดูกันเลยครับ เอาละครับวิธีดาวน์โหลดนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีอยู่สองลิงก์ด้วยกันนะครับลิงก์แรกเนี่ยมันจะเป็น ตัวที่มี blow off นะฮะลิงก์ที่สองก็จะเป็นตัวที่ไม่มีเสียงเครื่องเนี่ยจะไม่มีเสียง turbo off นะเสียงดังฟิวนะฮะจะไม่มีนะครับก็ให้คุณผู้ชมดาวน์โหลดเลยก็ได้มันมันมีเสียงทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าผมจะดาวน์โหลดทั้งสองนะครับก็ เอาทีละตัวเอาตัวนี้ก่อนนะฮะ โอเคเอาอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวที่ไม่มี blow off ก็เครื่องยนต์เนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปเลยนะ ก็คุณผู้ชมก็ลองไปเลือกดูนะครับว่า ชอบเสียงแบบไหนนะครับลองทั้งสองตัวเลยนะครับชอบเสียงแบบไหนก็ ใช้แบบนั้นนะครับผมผมจะลงให้ดูเอ่อ ผมจะลงให้ดูนะครับทั้งสองเลยนะฮะเรียบร้อยครับแสดงในโฟลเดอร์ครับคุณผู้ชม อันนี้เราจะได้เป็นไฟล์ เอส ซี เอส มาเลยนะครับอันนี้มันจะแตกไฟล์ไม่ได้นะครับเพราะว่า เขาใส่เอ่อรหัสเอาไว้นะเขาล็อกเอาไว้นะครับคนทำ mod เขาล็อกเอาไว้นะครับ โอเคทีนี้ก็ <coughs> วันนี้ก็ รู้สึก การหายใจไม่ค่อยสะดวกนะฮะ <laughs> ไป Document นะครับแล้วก็ไปตรง Euro Truck ไปตรง Mod ครับผม ทีนี้คุณผู้ชมก็ใส่ทั้งสองตัวเลยนะครับเนาะ อ่ะ ผมมีอยู่แล้วมันเลยเด้งขึ้นมาอย่างนั้นนะฮะ อ่ะทีนี้ก็เข้าเกมได้เลยครับคุณผู้ชมนะฮะ พอเข้าเกมเสร็จเนี่ยคุณผู้ชมก็ไปตรง Mod Manager นะครับ อ่ะทีนี้มันจะมีอยู่สองไฟล์นี้นะครับที่เราลงไปเมื่อกี้สักครู่เมื่อกี้นะครับอ่ามันจะมีอ่า เนี่ย D ดี ไอ เนี่ย อ่านไม่เป็นนะ เออ แล้วก็คำว่าไม่มี ดี ไอ เนี่ย ดี ไอ เนี่ยก็คือมันจะเป็นไม่รู้สิเครื่องมันเป็นแบบเครื่องบราซิลเลยเครื่องบราซิลก็คือรอบจะไม่ตามเท้า เอ่อรอบจะไม่ตามเท้าสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารอบไม่รู้สิลองลองเอาไปขับดูคุณผู้ชมถ้าใครที่ใช้ อ่า control controller เนี่ยจะจะรู้นะครับรอบมันจะไม่ตามเท้าแต่เครื่องตัวนี้รอบจะเป็นตามเท้านะครับแต่ไม่มีเสียงอ่า blow off นะครับจะไม่มีเสียงดังฟิวจะไม่มีนะฮะ <laughs> โอเคนะครับก็ เลือกตามใจชอบเลยนะครับในวันนี้ผมจะแต่งเป็นเครื่องแนวบราซิลนี่แหละนะครับหรือจะแต่งเป็นตัวนี้ก็ได้เครื่องตัวนี้ก็ก็ดีเหมือนกันนะครับผมว่า มันตามเท้าดีรอบมันตามเท้าดีนะครับ ก็อ่ะผมเอาอันนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ผม ใส่มอดล้อเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่า มอดล้อเนี่ยผมเคยสอนลงไปแล้วนะครับที่เป็นสีลุ้งสีอะไรนะฮะ เพราะว่ารถคันนี้ไม่มีมอดล้อมาให้นะครับก็เราต้องหามอดล้อมาใส่เองนะครับเพื่อความสวยงามนะครับโอเค กดเข้าเกมครับผม อ่ะทีทีนี้นะฮะคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องเปิด shop ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเข้าตรงอ่า Asset Mod Dealer ได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะฮะ เป็น Iveco HI-WAY นะครับ Iveco นะฮะ อ่านผิดถูกก็ขออภัยนะฮะ อันนี้มันจะยกหัวโชว์อย่างนี้ได้นะครับอ๋อก็ไม่ต้องยกหรอกนะฮะ ถ้ายกอย่างนี้ก็น่าจะขับขับไม่ได้ละ <laughs> เออ มาดูช่วงล่างครับคุณผู้ชมนะฮะ ช่วงล่างก็จะมีตั้งแต่ สี่คูณสอง นะครับ ถึง แปดคูณสี่ นะครับ ไม่รู้จะล้อเยอะนี่สายบรรทุกนะฮะ มีแบบ แปดคูณสี่ แบบเตี้ยนะครับ หกคูณสี่ นะฮะ แล้วก็ หกคูณสอง แบบเตี้ยนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมลองแล้วนะครับ ขับไปขูดไปนะครับ ตัวนี้ขูดนะฮะ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ มันจะยกข้างหลังขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เป็นตูดยกนะฮะ ตูดลอยขึ้นมานะฮะ เออ อันนี้ผมเอาอันนี้แหละนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์ก็จะมีตั้งแต่ สามหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็น อ่า สำหรับใครที่เลือกเป็น อ่า เครื่อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เครื่องบราซิล เออ สไตล์บราซิลอะนะครับ ผมจะเลือกเป็น วี แปด ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี ห้าร้อย ตัวนี้ด้วยนะครับ เครื่อง ห้าร้อย ตัวนี้ อ่า ผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับเนาะ เออ แล้วตัวนี้กับตัวนี้มันต่างกันยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย ค่อยไป ไปเปลี่ยนท้ายนะฮะ ท้ายช่วงท้ายเอาเนาะ ก็เลือกเป็นตัวนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูเกียร์ครับ มีตั้งแต่ หก เกียร์ถึง อ่ะ สิบหก เกียร์นะครับ สิบสอง สปีดนะครับ แล้วก็ สิบสอง สิบหก หก นะฮะ โอเคเนาะ เอาเป็น สิบสอง เหมือนเดิมนะฮะ ผมไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ มาดูสีครับคุณผู้ชม มีตั้งแต่ สีขาวนะฮะ สีออก เกรนะ เกร เทาหรือเปล่านะฮะ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ อืม สีส้มก็สวยนะ สีส้มแบบ สีเดิมๆนะฮะ วันนี้ผมจะเอาเป็นเมทัลลิกครับ เพราะว่ามันจะเงานะฮะ ผมชอบความเป็นเมทัลลิกคือมันเงานะครับ สไตล์ผมก็น่าจะเป็น Iveco ของผมนี่ผมชอบให้มันเป็นสีส้มนะ มันสวยดีนะคุณผู้ชม นะฮะ อ่า ประมาณนี้ เงาผมจะเอาออกเป็นเขียวๆนิดนึงนะครับ ส้มเงาเขียวนะฮะ ดูเงาตรงนี้นะครับ นี่เงาตรงนี้เนาะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสีม่วงก็ อ่า มันก็จะออกม่วงๆนิดนึงนะฮะ เห็นหรือเปล่า เนี่ยเนี่ยมันจะออกม่วงๆนะครับ อันนี้คือเงานะครับ อันที่สามคือเงานะครับ โอเคเนาะ เออ ผมเอาเป็นเงาเขียวแล้วกันนะครับ มันสวยดีนะฮะ อ่ะ ทีนี้มาดูครับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ อ่า ตรงนี้จะโบนิดนึงนะครับ ไม่ต้องไปตกใจนะฮะ เพราะว่าเรายังไม่ได้แต่งตรงนี้นะครับ อ่ะ อ่า มันจะมีตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ครับ ติ๊กให้เลือก โอเค ติ๊กให้เลือก มีให้เลือกนะฮะ โอเค แล้วก็บาร์ตรงนี้ก็จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผมว่าเวลาใส่แล้วมันดูไม่ค่อยสวยนะ ส่วนตัวผมว่าไม่สวยนะฮะ ผมเอาออกดีกว่านะครับ อันนี้เสาอากาศครับคุณผู้ชม ข้างล่างตรงนี้ใส่เสาอากาศได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็มีสีดำนะฮะ เอาผมเอาเป็นสีดำแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้สีดำอะ ฝั่งนี้เอาสีแบบเงาๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็ไฟครับผม มีอ่า black นะฮะ แล้วก็อ่าซีนอนนะครับ แล้วก็แบบนี้นะฮะ แล้วก็เป็น black เอ๊ะแบบไหนสวยดี แบบนี้กับแบบนี้ แบบนี้ก็สวยอีกแบบนะคุณผู้ชม แต่ว่าแบบนี้มันดู dark ไง คำว่า dark นะฮะ มันดู dark นิดนึง <laughs> ดูดุนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าปริ้นนะฮะ ตรงนี้จะเป็นรูปธงนะครับ แล้วก็มี skin ให้เลือกอีกนะครับ รูปอ่าโจ๊กเกอร์ รูปอะไรนะครับ ตุ๊กตานะฮะ ผมเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็รูปอื่นๆเนี่ยผมเคยเคยใช้มาหมดละนะฮะ มันมันมันชินตานะครับ เอาอะไรที่มันแปลกๆหน่อยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ครับ part ตรงนี้ครับ มีเป็นอ่าชุดอ่าชุดปริ้นนะฮะ แล้วก็แบบ black แล้วก็แบบ chrome นะฮะ เอาเป็นชุดปริ้นแล้วกันนะครับ จะใส่ chrome ก็ได้สวยดีนะครับ ตรงนี้จะมีธงมาให้นะครับ ธงบราซิล ธงสหรัฐ ธง เอ่อ เยอะเลยนะครับ แล้วก็เป็นธงกรุ๊ปของกรุ๊ปของอ่ารถพ่วงอ่าบราซิลนะครับเนาะ ก็อันนี้ผมไม่ใส่แล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีเสาอากาศมาให้ด้วยนะคุณผู้ชม ผมใส่เป็นอันนี้แหละนะฮะ ไม่ต้องเลือกเยอะนะครับ เออ แล้วแต่นะคุณผู้ชมชอบแบบไหนก็จัดไปแบบนั้นนะฮะ อ่ะ เอา เอาคนละแบบเลย <laughs> ซ้ายกับขวาเอาไม่เท่ากัน แล้วก็เหมือนจะมีฟิล์มตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วยนะ ไฟตรงเนี้ย เห็น เห็นสังเกตไฟตรงนี้นะฮะ เนี่ยเนี่ย นี่ สีเขียว สีม่วงนะครับ แล้วก็สีขาว ผมเอาเป็นสี อ่า ม่วงอยู่ไหน สีม่วงนะครับ แล้วก็ตรงนี้สติกเกอร์หรือเปล่า นั่น ใช่แล้ว สติกเกอร์ตรงนี้ก็ เลือกตามใจเลยนะคุณผู้ชม ก็อย่าใส่อันที่มันใหญ่นะครับ มันจะบังนะ เมื่อกี้ผมลองดูก็บังนะครับ เออ ใส่ อันไหนก็ได้นะ ตามใจชอบ ผม ผมชอบอันที่มันเป็นเพชรเนี่ย เป็นเพชรนะ มันอ่านว่าอะไรมา อ้าว หายไปไหน อ๋อ เนี่ย อันเนี้ย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นซ้ายขวานะครับ แล้วแต่นะครับ คุณผู้ชมจะ ใส่ <laughs> มีแบบ <laughs> กวนๆนิดนึงนะฮะ ผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะจะเอาเดิมๆนะครับ อ่า กระจกตรงนี้เป็นโครมเป็นปริ้นนะครับ ผมเอาเป็นปริ้นแล้วกันนะฮะ แล้วก็อันนี้คืออะไร มีสติกเกอร์นะฮะ ข้างด้านข้างกระจกตรงนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับจะใส่นะครับ มี skin โจ๊กเกอร์ด้วยนะ สวยนะ อืม จะเอาดูสก็ได้นะครับ ผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ มันดูเล็กๆนี่ไม่ไม่เกะกะดีเนาะ นะฮะ แล้วก็ อืม ตรงไหนอีก ตรงนี้จะเป็นครอบกระจก แบบโครมแบบปริ้นนะครับ แล้วก็ อ่ะ บาร์ข้างบนตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ผมเอาเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมใส่เป็น ดี แอล ซี นะครับ ตุ๊กตาตัวนี้เป็น ดี แอล ซี นะครับ ไม่เกี่ยวกับ mod นะคุณผู้ชม อย่าเข้าใจผิดนะครับ ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ครับ ก็จะเป็น อ่า แอร์คูลเลอร์หรือเปล่านะครับ เครื่องปรับอากาศหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็มี skin ให้เลือกเยอะเลยนะครับ มันมีถูกใจผมอยู่อันนึง อันนี้ อันนี้ สวยนะฮะ แล้วก็จะมีแตรให้นะฮะ แตรอันนี้เหมือนใส่ไปแล้วไม่ดัง <laughs> เออ ใส่เพื่ออะไร ความสวยงามนะ <laughs> เออ ตรงนี้ก็มีมาให้นะครับ ก็จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ตามใจชอบนะฮะ ผมว่าใส่ก็ ก็ดูดีอีกแบบนึงนะฮะ ที่ผมจะไม่ใส่นะครับ ไฟฉุกเฉินตรงนี้ อ่า ติ๊กไปแล้ว นี่ก็ติ๊กไปแล้วนะ มาดูตรงนี้จะมีเสาอากาศนะครับ สองจุดตรงนี้นะครับ แต่พอหมุนมาตรงนี้จะหายนะฮะ ก็ ก็ เอ่อ หมุนหมุนดูหลายๆมุมหน่อยนะครับ เสาอากาศก็จะเป็นคล้ายๆด้านหน้านี่แหละเนาะ คุณผู้ชมก็ ผมไม่เลือกมากหรอกนะ เอา Red Bull เลยแหละชอบนะฮะ ตรงนี้จะมีสเก็ตบอร์ดนิดนึงนะฮะ ผมเอาเป็นลายโจ๊กเกอร์แล้วกันเนาะ แล้วก็บันไดฮะ อ่า ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้เป็นธงครับผม นะฮะ ก็ไม่ใส่แล้วกันเนาะ ตรงนี้นะครับ ตรง อ่า ตรงนี้จะมีถังน้ำมันนะฮะ นี่ ให้เลือกนะครับ ถังเล็กถังใหญ่ก็ตามใจคุณผู้ชมเลยนะครับ อ่า ผมชอบประมาณนี้หรือเปล่า ประมาณนี้ เอ๊ะ มันดูอันนี้ไป อันนี้ อันนี้ กลมๆแบบนี้นะฮะ แล้วตรงนี้นะครับ ถังน้ำมันด้านข้างตรงนี้มีให้เลือกด้วยนะครับ มีแบบเหลี่ยมๆ Red Bull นะครับ แล้วก็เป็นปริ้นนะฮะ โจ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็ Iveco นะฮะ เป็นโลโก้แบรนด์ แล้วก็มีแบบกลมด้วยฮะ แบบกลมก็แบบปริ้นนะครับ โจ๊กเกอร์ Red Bull อะไรต่างๆนะครับ ผมเอาเป็น Red Bull แล้วกันนะครับ ผมชอบนะฮะ ไม่รู้สิ ลายมัน มัน มันชอบอะ ผมชอบอะ <laughs> เออ แล้วก็มี อ่า เขาเรียกว่า ครอบล้อ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เออ <laughs> อ่า ผมเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ อืม ทีนี้ก็จะมีกันฝุ่นนะฮะ ตรงนี้เนาะ กันฝุ่นหรือเปล่านะครับ มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เลือกได้ตามใจเลยครับ มีเยอะอยู่นะฮะ อืม ผมเอาสีแดงแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ติ๊กไปแล้วเนาะ น่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ ด้านนอกตรงนี้น่าจะ น่าจะหมดละนะครับ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ หมดแล้วนะฮะ อ่ะ ทีนี้ผมขอแต่งล้อสักครู่นะครับ ล้อนี่ผมเคยสอนดาวน์โหลดไปแล้วนะ ก็ไปหาดูนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนี่แหละนะครับ อ่ะทีนี้ผมก็แต่งล้อเสร็จแล้วนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูภายในสักนิดนึงนะครับ ภายในนี่เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็พวงมาลัยก็ อืม ใส่นะครับแต่งไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นด้านนอกอันนี้เป็นป้ายคนขับ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะครับ แค่นี้นะน่าจะประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นข้างนอกหมดเลยนะครับแล้วก็อันนี้จะ <laughs> โอ้โห มีปืนด้วยนะฮะ <laughs> โหดมากเลย น่าจะมีสองจุดตรงนี้นะภายในนะแล้วก็กระจกตรงนี้นะครับ ที่ห้อยกระจกตรงนี้นะครับอันนี้ผมใช้ ดี แอล ซี ตกแต่งภายในนะครับก็ เอ่อคุณผู้ชมถ้าไม่มีก็ใส่ไม่ได้นะฮะตรงนี้เนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับน่าจะหมดแล้วแหละนะฮะ เนาะหมดละ อืมมีอีกตรงไหน ไม่มีละนะครับทีนี้ก็ซื้อได้เลยครับคุณผู้ชมครับซื้อแล้ว ซื้อเลย ทีนี้กดไลค์ดูฮะ นี่นะฮะเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ฟูประมาณนี้เนาะ กระจกด้านข้างก็ ปิดเปิดได้นะครับ เนี่ยนะฮะประมาณนี้นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้เนาะ เอ่อ เอาล้อขึ้นครับกดตัว U ฮะ ว้าวสวยงามมาก เอ่อไฟครับ ไฟตัดหมอกสีฟ้ากดตัว O นะฮะ แล้วก็ ตั้งค่าไฟตั้งค่าไฟตุ๊กตานะฮะ ตรงนี้นะครับกด ตั้งค่าไฟตุ๊กตาตรงนี้นะครับกด เอฟ สี่ นะฮะแล้วก็ มันจะมีเลขสามตรงนี้นะครับติ๊กตรงนี้นะครับ นี่ dashboard backlight นะครับโอเคเนาะ ประมาณนี้นะฮะ เราลองสตาร์ทเครื่องดู แล้วลองเปิดไฟดูครับ อ่าเห็นสังเกตตุ๊กตาตัวนี้จะติดแล้วนะครับ โอเคเลยสวย โอเคนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวผมว่าผมจะลองไป ผมอยากรู้ว่าเครื่อง ห้าร้อย ตรงนั้นนะตัวที่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปอะ เสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผม ลงไปตลาดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมจะลองเปลี่ยนเครื่องดูนะครับ อยากรู้นะครับ เสียงมันจะเป็นยังไงนะฮะ ตัวนี้นะครับ ลองดูครับผม สตาร์ทเครื่องครับ เฮ้ย ไม่ติด เออ เยี่ยมเลยคุณผู้ชม อันนี้ก็คือไม่ติดนะฮะ <laughs> เออ เครื่องจะติดแค่ เอ่อ เครื่องตัว ห้าร้อย ตรงนี้นะฮะ ห้าร้อยหกสิบ นะครับ โอเคเนาะ ก็ เครื่องนี้ใช้ได้แน่นอนนะฮะ อ่ะ เอาละครับนะฮะ ก็ จะไปลองเครื่องอีก อีกตัวหนึ่งให้ดูนะครับ ก็ละครับ เดี๋ยวผมจะขับ อ่า อีก มอดอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เสียงเครื่องที่ไม่มีเทอร์โบออฟนะฮะ ให้ดูนะครับ แล้วก็นะครับ ผมจะขับให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมปิดเสียงไมค์ก่อนนะครับ ให้ฟังเสียงรถนะครับ ว่าเวลา feeling การขับเป็นยังไงนะครับ มันจะ ต่างจากตัวที่มีเทอร์โบออฟไหมนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ ก็เสียงก็ประมาณนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับ mod อีกตัวหนึ่งนะครับ เสียงเครื่องจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้าก็ชอบแบบไหนก็จัดไปแบบนั้นเลยนะครับ คุณผู้ชม โอเคเนาะเอาละสำหรับ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวถ้ามีรถสวยๆ เจ๋งๆ ก็จะมาแนะนำอีกนะครับ อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ